สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาดูเด็กๆนะครับ หลังจากที่ผ่านไป10กว่าวันแล้วนะครับ เด็กๆก็ลืมตาแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มเดินเริ่มคลานกันแล้วนะครับ มีแต่ตัวอ้วนเลยกินเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีน้องอีกตัวหนึ่งนะครับที่ซึ่งตาเขา เหมือนตามันไม่เปิดนะ เปิดอยู่ข้างเดียวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ จะเช็ดตา ก็ทอมก็จะเช็ดให้แม่มารวยด้วย ซึ่งแม่มารวยก็จะเป็น อะไรที่ตาเปียกตลอดเหมือนกันนะครับ ก็จะเช็ดนี่ เลยซื้อน้ำยาตัวนี้มานะครับ นี่สำหรับหมาแมวนะครับ เช็ดตา นะ อันนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่าน้องตัวไหนนะ อันนี้ มาดูก็คือตัวนี้ชื่อนำโชคนะครับ นำโชคนะครับ พารวยครับ มีตังครับ ตั้งชื่อแล้วนะครับ น้องได้ชื่อแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำโชคมา นี่มาดูมาเดี๋ยวพ่อดูก่อน นี่มาดู น้ำโชคดูตาของน้ำโชคก่อนนะครับท่านผู้ชม เนี่ย ตาน้องเปิดได้แค่ครั้งเดียวข้างเดียวนะครับ เมื่อคืนทอม เช็ดให้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเช็ดอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อคืนนี้เช็ดแล้วตามเปิดอยู่นะ ตาเปิดอยู่นะครับ เปิดได้แล้ว แต่ ไม่ไอ้นี่พอมาวันนี้ตอนเช้าทอมไม่อยู่บ้าน นะ ใช้คัตเติ้ลบัดนะครับ เขาไม่อยู่บ้านนะ แล้วก็ไม่ได้เช็ดให้นะ เพราะว่าเอารถไปซ่อม ไปนอนค้างที่ บ้านน้องนะมาเช็ดตาก่อนลูกเช็ดตาก่อนมาพ่อเช็ดให้ พ่อเช็ดให้พ่อเช็ดให้ โอเคโอเคโอเคแป๊บนึงพ่อเช็ดตาให้ จะเอาน้ำอุ่นเช็ด ไหนลูกไหนไหนไหนไม่รู้ตาจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ข้างนี้นะ แม่เขาคาบย้ายไปย้ายมา ย้ายบ่อย เดี๋ยวจะพาไปหาหมอ พ่อจะพาไปหาหมอนะเนี่ย ไหนเช็ดทางก่อนเช็ด ไหนเช็ดก่อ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 นไหนดูพ่อดูก่อน พ่อดูก่อนโอ้โอ้โอ้ เอาพ่อดูก่อนลูกพ่อดูก่อน ตาปิดไม่น่าจะเปิดนะเนี่ย ต้องไปหาหมอครับ เดี๋ยวพาไปหาหมอนั่นนะ เดี๋ยวพ่อจะพาไปหาหมอ ดูสิดู 7-2 วันแล้วดูนี่ ดูนี่เนี่ยน้ำโชคน้ำโชคตาหนูเจ็บเลยลูก ดูเนี่ยเหมือนมันช้ำเนาะ นี่ โอ้ยน่าสงสารครับ เดี๋ยวพ่อเช็ดให้ก่อน พ่อเช็ดให้ มารวย มารวยเงยหน้าขึ้นก่อน พ่อเช็ดให้พ่อเช็ดตาให้ หันมาดีๆสิลูก หันมาดีๆนี่เช็ดตาให้ มันจะหายไหมล่ะ อยู่ในกล่องครับ เปิดพัดลมให้นะ นี่เราจะเปิดพัดลมให้นะครับดู นี่แม่เขาเอาพัดลมมาเปิดให้นะ กลัวลูกเขาร้อน มันร้อนจริงๆครับท่านผู้ชม ร้อนจริงๆครับนี่ วันก่อนนะครับ มีงูเข้ามา ไม่รู้ว่า ได้กลิ่นลูกแมวหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้นะ ว่ามันได้กลิ่นลูกแมวไหม นะ โชคดีที่มันไปติดตาข่าย นารวยก็เจ็บตา เช็ด เอาพ่อเช็ดให้กัน ไม่มีนี่นะเนี่ย ตาเริ่มแห้งแล้วเนี่ย นี่ อีกเอาอีกเอาอีกเดี๋ยวใส่ ยาล้างตา อันนี้มันเฉพาะ หมาแมวโดยตรงนะครับ นอนแล้วนะนะ ไม่ใช่แค่ จะเย็นๆใช่ไหมล่ะ นี่ ได้แล้ว นอน นะ งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งสงสารมันไม่รู้ตาจะได้หรือเปล่าเนอะท่านผู้ชม ทอมเพิ่งจะเห็นได้ 2-3 วันนี่แหละต้องลืมตาขึ้นแล้วมัน นี่เราพยายามที่จะไม่มาดูมากวนเขาเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะคาบน้องหนีอีก มันย้ายเก่งนะมันย้ายลูกมันอะ มารวย ให้กินนมดูมันกอดท่านผู้ชมดูเขากอดลูกเขาดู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 นี่นี่ดูครับนี่เห็นไหมเนี่ยความรักของแม่เนี่ยไม่ว่าอยู่ในคนหรือในสัตว์นะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็จะกอดแบบนี้แหละนี่ กินนมเก่งมากแล้วมารวยก็กินข้าวเก่งมาก แล้วเดี๋ยวหิวเดี๋ยวหิว เดี๋ยวพ่อเช็ดให้อีกเนี่ยมันยังไม่ออกเลยลูก อ่ะนอน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้นำโชคด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตาของนำโชคนะครับ เขาจะเปิดได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็ถ้าไม่นี่ก็ทอมต้องหาเวลาว่างเอาน้องไปหาหมอนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทอมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ